โด นัล ทรัมป์ประกาศเอาจริงเรื่องเกาะกรีนแลนด์หนึ่งในพื้นที่ที่อยู่ในการควบคุมของเดนมาร์กเพื่อหวังสร้างจุดยุทธศาสตร์และขยายอำนาจให้ยิ่งใหญ่มากกว่าที่เป็นอยู่ หลังจากที่ทรัมป์ประกาศเข้าซื้ออยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่มีความเป็นไปได้เลยแม้แต่น้อยว่าเดนมาร์กจะขายพื้นที่นั้นให้กับสหรัฐ ในเมื่อซื้อไม่ได้ก็ยึดมาเป็นของตัวเองซะเลยโดยเมินคำพูดของ อี ยู เหล่าบรรดาพันธมิตรยุโรปทำให้ทั้งทวีปยุโรปเริ่มมีความตรึงเครียดขึ้นเรื่อยๆของเหล่าบรรดาผู้นำซึ่งทรัมป์มีกำหนดสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมก็เริ่มก่อความกังวลรอบใหม่ในวันที่ เจ็ด มกราคมโดยการไม่ตัดความเป็นไปได้ในการใช้ทหารเข้าแทรกแซงคลองปานามาและเกาะกรีนแลนด์ที่เขาเคยบอกว่าอยากได้ทั้งสองเข้ามาอยู่ในภายใต้การควบคุมของสหรัฐเพื่อขยายอิทธิพลของอเมริกาในซีกโลกตะวันตกและเป็นแนวทางในการสร้างผลงานให้เป็นที่น่าจดจำ พรรครีพับลิกันแถลงเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมว่าทรัมป์ไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะใช้กำลังทหารหรือดำเนินการทางเศรษฐกิจเพื่อซื้อดินแดนพ้นทะเลของเดนมาร์กโดยคำพูดทิ้งท้ายล่าสุดของเขาได้ตอกย้ำถึงความปรารถนาอันแรงกล้าที่ไม่ใช่แค่จินตนาการเลื่อนลอย แหล่งข่าวใกล้ชิดของทรัมป์เผยว่าข้อสำคัญของนโยบายการต่างประเทศที่จัดทำโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทรัมป์หลังเขาชนะเลือกตั้งวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีข้อหนึ่งที่สะดุดตาทันทีคือการซื้อเกาะกรีนแลนด์ทรัมป์ได้พรรณนาถึงการเข้าซื้อเกาะกรีนแลนด์ว่าเป็นสิ่งที่น่าจำเป็นเพื่อความมั่นคงของชาติ ทำให้ด้านเดนมาร์กออกมาตอบโต้ความเห็นของทรัมป์ว่ากรีนแลนด์ไม่ได้มีไว้ขาย เดนมาร์กครอบครองเกาะกรีนแลนด์มาหลายร้อยปีแต่มีประชากรอาศัยอยู่เพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน และแหล่งข่าวสามรายที่ทราบเกี่ยวกับแนวคิดของทรัมป์ทั้งอดีตและปัจจุบันบอกว่าทรัมป์ยังสนใจขยายดินแดนเพื่อสร้างตำนานให้เป็นที่จดจำแก่คนรุ่นหลังด้วย นอกจากกรีนแลนด์แล้วก่อนหน้านี้ทรัมป์เคยเอ่ยว่าต้องการครอบครองคลองปานามาเนื่องจากมองว่าปานามาเก็บค่าผ่านทางคลองแพงและกังวลเกี่ยวกับอิทธิพลของจีน ทุกการตัดสินใจของทรัมป์เป็นผลประโยชน์สูงสุดต่อสหรัฐและชาวอเมริกันแคโรลีน ลีวิตโฆษกหญิงของทรัมป์เผยกับรอยเตอร์นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทรัมป์เรียกร้องให้สนใจเรื่องความมั่นคงของชาติและความกังวลทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับแคนาดากรีนแลนด์และปานามา กรีนแลนด์เป็นดินแดนทางเหนือสุดของโลกตั้งอยู่ในมหาสมุทรอาร์กติกและเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีพื้นที่ประมาณ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย ตารางกิโลเมตร มีฐานะเป็นดินแดนปกครองตนเองของประเทศเดนมาร์กตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เป็นที่อยู่อาศัยของชนพื้นเมืองมาตั้งแต่อดีตประกอบด้วยอินูอิตถึง แปดสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีเพียง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือเดนมาร์ก หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือกลุ่มของนอร์ดิก ปัจจุบันกรีนแลนด์มีรัฐบาลปกครองตนเอง โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลเดนมาร์ก โดยมีพระมหากษัตริย์ คือสมเด็จพระราชาธิบดีเฟเดริกที่ สิบ แห่งเดนมาร์ก ความคิดของโดนัลด์ทรัมป์ในการครอบครองเกาะกรีนแลนด์มีไอดอลมาจากอดีตประธานาธิบดีวิลเลียมแมคคินลีย์หนึ่งในฮีโร่ของทรัมป์เคยดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ซึ่งเป็นปีที่เขาถูกสังหารโดยสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีคนนี้ ได้มีผลงานอย่างการเข้าครอบครองดินแดนต่างชาติหลายแห่ง รวมถึงเปอร์โตริโกและฮาวาย ทรัมป์เป็นแฟนคลับแมคคินลีย์ถึงขั้นกล่าวเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ว่าเขาวางแผนจะเปลี่ยนชื่อภูเขาเดทาลี ซึ่งเป็นชื่อพื้นเมืองที่ชาว阿拉สกาตั้งให้กับภูเขาที่สูงที่สุดในอเมริกาเหนือ กลายเป็นชื่อแมคคินลีย์แทนตามชื่อของประธานาธิบดีที่เป็นไอดอลของเขา กรีนแลนด์มีความสำคัญมากขนาดไหนต่อสหรัฐ ที่ปรึกษาของทรัมป์รายหนึ่งอธิบายถึงแผนของทรัมป์เกี่ยวกับกรีนแลนด์และแชร์ภาพแผนที่ Super ยู เอส ในโซเชียลมีเดีย ซึ่งเผยให้เห็นถึงการรวมแคนาดาและสหรัฐเข้าด้วยกัน โดยบอกว่า Super ยู เอส จะเข้ามามีอิทธิพลเหนืออิทธิพลของรัสเซียในแถบอาร์กติก ที่กลายเป็นจุดสนใจในการแข่งขันของบรรดาประเทศมหาอำนาจ ทรัพยากรจำนวนมหาศาลของกรีนแลนด์มีทั้งน้ำมัน ก๊าซ แร่ และอยู่ใกล้เส้นทางขนส่งในอาร์กติก ผลประโยชน์เหล่านี้จึงเป็นเรื่องเร่งด่วนสำหรับผู้กำหนดนโยบายสหรัฐในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เนื่องจากรัสเซียและจีนพยายามขยายอิทธิพลในภูมิภาคอาร์กติกเช่นกัน บทบาทของกรีนแลนด์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนาโตเนื่องจากเดนมาร์กเป็นสมาชิกของนาโตนั้นมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้านการทหารของสหรัฐและระบบแจ้งเตือนขีปนาวุธระยะไกลเพราะเส้นทางที่สั้นที่สุดจากยุโรปมาอย่างอเมริกาเหนือต้องผ่านกรีนแลนด์ เกาะแห่งนี้จึงเป็นที่ตั้งของฐานทัพสหรัฐที่อยู่เหนือสุด อย่างไรก็ตามยังไม่ชัดเจนว่าทรัมป์จะครอบครองกรีนแลนด์อย่างไรแต่ที่ปรึกษาที่ใกล้ชิดกับเรื่องนี้ได้หารืออย่างไม่เป็นทางการถึงความเป็นไปได้ในการลงนามข้อตกลงการรวมกันอย่างเสรีกับกรีนแลนด์ในนาม Greenland A Complex of Free Association หรือ ซี โอ เอฟ เอ หากเกาะแห่งนี้เป็นอิสระจากเดนมาร์กโดยสมบูรณ์ภายใต้ข้อตกลง ซี โอ เอฟ เอ จะทำให้กรีนแลนด์ยังคงมีอิสระและมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นกับสหรัฐทรัมป์เคยพูดถึงไอเดียที่ซื้อกรีนแลนด์มาตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ และพูดจริงจังมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในอดีต ซึ่งสหรัฐเคยพยายามเข้าซื้อเกาะกรีนแลนด์มาแล้ว และเดนมาร์กปฏิเสธข้อเสนอลับๆของรัฐบาลประธานาธิบดีแฮร์รี่ ทรูแมนไปแล้ว โดยเขาต้องการซื้อเกาะนี้ในราคา หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สามจุดห้า หมื่นล้านบาท เมื่อเทียบค่าเงินปัจจุบันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ด้านแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐที่กำลังจะพ้นตำแหน่ง ยอมรับว่าคำพูดของทรัมป์ในประเด็นการยึดครองเกาะกรีนแลนด์ไม่ใช่แนวคิดที่ดี และจะต้องไม่เกิดขึ้นจริง เช่นเดียวกับคณะกรรมาธิการยุโรปวิจารณ์ว่าคำขู่ของทรัมป์ที่จะยึดครองเกาะกรีนแลนด์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากและไม่มีเหตุผล แต่ยอมรับว่าหากเกิดการโจมตีเกาะกรีนแลนด์จริง ชาติสมาชิกสหภาพยุโรปทั้งหมดต้องให้ความช่วยเหลือตามบัญญัติที่กำหนดไว้ รัฐมนตรีต่างประเทศเดนมาร์กกล่าวแสดงความคิดเห็นถึงจุดประสงค์ดังกล่าวว่าเดนมาร์กต้องการหารือเกี่ยวกับประเด็นนี้กับรัฐบาลชุดใหม่ของทรัมป์มากขึ้น พร้อมชี้ว่าเรายินดีพูดคุยกับชาวอเมริกันเกี่ยวกับแนวทางที่เราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นกว่าที่เราทำเพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่สหรัฐต้องการจะบรรลุผล ทั้งนี้สหรัฐทำงานอย่างใกล้ชิดกับเดนมาร์กในพื้นที่แถบอาร์กติกและกรีนแลนด์มาเป็นเวลานานซึ่งปัจจุบันยังคงเป็นสถานที่ที่สหรัฐมีฐานทัพทางทหารคอยประจำการอยู่ ทั้งนี้ทรัมป์ยังกล่าวเตือนว่าเดนมาร์กอาจจะต้องเผชิญกับภาษีศุลกากรที่อยู่ในระดับสูง หากไม่ยอมสละการควบคุมเกาะกรีนแลนด์ รวมไปถึงปฏิเสธที่จะตัดความเป็นไปได้ที่จะใช้กำลังทหารเพื่อยึดครองพื้นที่ดังกล่าว นั่นคือความคิดเห็นที่สหรัฐหรือผู้นำอย่างโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการลงไว้นโยบายล่าสุดสถานการณ์สงครามโลกและแสนยานุภาพกองทัพจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ